สวัสดีค่ะ มุกนะคะ จากดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า วันนี้นะคะ มุกอยู่กับกระบะ Ford Ranger คันนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นกระบะ Open Cab นะคะ แล้วก็ได้เป็นปี สองพันสิบสอง บอดี้ด้านนอกของเขานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยได้เป็นสีดำเงาสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ เดี๋ยวมุกจะให้ดูด้านหน้าของเขาก่อนเลย ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเนี่ยใสกิ้งเลย ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่แตกลายงาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยโครเมียมเงาวิ้งเลย โลโก้ชัดแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซีซี่ต่างๆตามช่องของเขาเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะคะ อ่าแล้วก็มาดูด้านข้างของเขากัน คันนี้เนี่ยได้เป็นล้อเดิมๆขอบ สิบเจ็ด เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกียร์ หก สปีด แต่ว่าได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ทุกคนทรงด้านข้างเนี่ยสวยมากๆ เป็นทรงสูงแล้วก็ท้ายไม่ห้อยเลยนะคะ กระจกด้านข้าง สวยแต่ว่าก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็มากันที่ตรงนี้ บันไดด้านข้างนะคะ แข็งแรงมาก สามารถเหยียบ สามารถปีนได้ปกติเลย มาดูด้านในกันดีกว่า แผงประตูของเขาเลยนะคะ ทุกคน แผงประตูสวยมาก ลำโพงนะคะ ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลย แล้วก็ บานประตูของเขาเนี่ยริ้วรอยไม่ค่อยมีแต่ก็จะมีตำหนินิดหน่อย ก็คือจะเป็นเหงื่อไคลนะคะ ก็คือ คันนี้เป็นรถที่ใช้งานนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ว่าจะเครื่องเกียร์หรือว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ขับได้ดีมากนะคะ แล้วก็มากันที่เบาะของเขา ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ทุกคน แล้วก็ปีกเบาะ ไม่มีล้มเลย ตะเข็บด้ายต่างๆไม่มีขาดเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เบาะทั้งสองด้านเนี่ยสวยมากๆ แล้วเดี๋ยวมุกจะให้ดูด้านหลังตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะให้ดูตรงอ่าหัวเกียร์นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีตำหนิเลยเช่นกัน มีอ่ะอาจจะมีตำหนิแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้งานเลย และอย่างที่ทุกคนเห็น ได้เป็นเบาะเดิมๆของเขานะคะ ก็คือมีฟอร์ดตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ภายในเนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็แผงด้านหลังตรงนี้สาย belt ต่างๆ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ดึงได้ลื่นเลย ไม่มีติดขัดเลยนะคะ แล้วก็ไปกันที่นี่เลยด้านหน้าของเขา ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวงมาลัยของเขานะคะ ไม่มีแตกเลยทุกคน แล้วก็คอนโซลหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีกาว ไม่มีรอยกาวที่เขาแปะพระพุทธรูปหรือว่าน้ำหอมเลย ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีแตกหักและที่สำคัญนะคะ มาดูกันที่หัวเกียร์ หัวเกียร์เนี่ยเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ได้เงาวิ้งแบบนี้เลยนะทุกคน ลำโพงต่างๆเนี่ยได้เดิมๆจากตัวรถของเขาเลยสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้
มันสะอาดดีนะ
ใช่ ก็คือไม่มีริ้วรอยเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันสะอาดมากๆนะ แล้วก็อย่างที่มุกบอกว่ารถคันนี้เป็นรถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะที่เจ้าของท่านเก่าเขาก็ใช้งานนะทุกคน ต้องบอกว่าอาจจะมีตำหนิเรื่องริ้วรอยนิดหน่อย แต่อย่างที่มุก confirm ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือว่าช่วงล่างเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ขับได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านท้ายนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ล้อเดิมขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นี่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ของเขานะคะ Hirider ตัวสูง ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ๊ง ไม่แตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะคะ โลโก้เดิมๆ สติ๊กเกอร์ Ranger นะคะ ไฟท้ายด้านนี้ แดงก่ำใสกิ๊งเลยนะคะทุกคน ชัดมากนะพี่ดอส
ชัดเลย อาจจะไม่ค่อยสวยแต่เนี่ยคือเดิมๆเลย
นี่ ใช่ อันนี้ต้องต้องบอกเลยว่ามันคือเดิมๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือแต้มสีจากโรงงานนะทุกคน นี่
ไม่ได้ไปเอาที่เซียงกงมาแต้มนะ
ไม่น่ามีใครจะเป็นเนี่ย สีเดิมๆจากโรงงานเขาเลย เม็ดอาร์คต่างๆ อย่างที่ทุกคนเห็นเห็นได้ชัดเจนมากนะคะ มากันที่ด้านนี้เลย สติ๊กเกอร์ Hirider นะคะ ล้อสวยมาก ก็ได้เป็นล้อเดิมๆของเขานั่นแหละ นี่ สีด้านนอกเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะทุกคน เป็นดำเงานะคะ อ่า แล้วก็มากันที่แผงประตูด้านข้างคนขับเลย ลำโพงไม่มีทะลุนะคะ อย่างที่มุกบอกจะมีตำหนินิดนึงก็คือตรงจับตรงนี้ อาจจะมีลอกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าปุ่มต่างๆของเขาเนี่ยสามารถกดปิดเปิดได้ปกติเลย นี่หมายถึงปุ่มนี้นะทุกคน ปึ๊บ อ่า แล้วก็มากันมาดูกันที่ตรงนี้ก่อน แผงตรงนี้สวยมาก อันนี้ไม่มีริ้วรอยเลย แล้วก็ช่องต่างๆเนี่ยสะอาดมากๆนะคะ ที่สำคัญเบลลื่นมาก ไม่มีติดขัดเลยนะคะ เบาะด้านหลังจากฝั่งนี้ มีตำหนินิดหน่อยก็คือขาดตรงนั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นผลกับการใช้งานเลย แล้วก็ภายในอย่างที่มุกบอกอะขนาดดูด้วยตาเปล่านะทุกคน มันยังกว้างเลยนะคะ นั่งค่อนข้างสบายเลย แล้วก็มากันที่เบาะด้านข้างคนขับนะคะ ปีกเบาะไม่ล้ม เบาะด้านหน้าสองเบาะเนี่ยไม่มีตำหนิของจริงเลย ตะเข็บด้ายต่างๆ ไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลย แล้วก็นั่งสบายมากๆ คอนโซลหน้าจากฝั่งนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย ช่องแอร์ต่างๆสะอาดมากนะคะ แล้วก็ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็จะได้เป็นเล่มของเขาไปด้วยนะคะ ช่องด้านในสะอาดมาก ที่วางแก้วต่างๆ ตรงกลางนี้นะคะ มีให้ใช้งานได้ปกติเลย นี่นะคะทุกคน สะอาดมาก กระจกไม่มีแตกเลย ดูไฟต่างๆ อันนี้ก็เป็นไฟเดิมๆเลยนะคะ ไฟเดิมๆของตัวรถเขาไฟสีส้ม แล้วก็ช่องเก็บแว่นตรงนี้สามารถเก็บใช้งานได้ปกติเลย ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มากันที่ห้องเครื่องของเขานะคะ ห้องเครื่องเนี่ยได้เดิมๆไปเลย ไม่ได้มีตรงไหนที่ถูกแกะถูกถอดออกเลยนะคะ แล้วก็ฝาเครื่องตรงนี้ ดำด้านๆแบบนี้เลยทุกคน มันไม่ได้มีการลงน้ำยาอะไรเลยนะคะ ไม่เชื่อมาลูบดูได้เลย แล้วก็เม็ดอาร์ค ต่างๆ รูต่างๆ คมมาก นี่ นี่ นี่นะคะ รู รูคม รูคมตัวน็อตเนี่ยไม่มีถูกขยับเลย ตัวห้องเครื่องเนี่ยอาจจะมีฝุ่นมีอะไรไปบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำยา การทำความสะอาดของเราก็คือปัดกวาดเช็ดถูนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ สวยมาก แล้วก็รูตรงนี้นะคะ นี่ น็อตต่างๆ ห้องเครื่องสวยมากนะคะ โอเค ราคานะคะ คันนี้ผ่อนถูกมาก ทุกคนยัง น่าจะยังมุกมุกยังไม่ได้พูดใช่ไหมคะราคา คันนี้นะคะ ผ่อนถูกเท่ารถเก๋งเลยทุกคน ผ่อนเพียง สามพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวด แล้วที่สำคัญฟรีดาวน์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินตัวรถเลยนะคะ ได้กระบะ Open Cab นะคะทุกคน เครื่องดีเซล สองจุดสอง ผ่อนถูกไปขับเลย หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ แอทไซน์ ดี ดี สามสี่ นะคะ ทุกคนอย่าลืมเติม at sign ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ at sign ดี ดี สามสี่ โอ้ย แล้วก็ราคาเต็มถูกมาก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกผ่อนถูกและที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เกินตัวรถเลย ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มุกก็ฝากคันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ